คุณรู้ไหมครับที่ผมมาชูตรงนี้นี่ผมมีพนันอะไร ถามมันดูครับ
พนันอะไรครับ
พนันวิดพื้นครับ
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบลูกละห้าสิบ
เดี๋ยวรู้เลย ให้ดูการปล่อยมือของผม
ว้าว
อ้ายเชี่ยแล้ว ไม่นะ ไม่นะ แจ็ค แจ็ค
ลูกนี้เป็นลูกที่จดจำ
ไม่ได้แล้ว เรียบร้อย มันต้องมีคนเครียดด้วยอาจจะโดนร้อยหนึ่งก็ได้แจ็ค มึงเจอกูทีไรไม่ต้องพนันกันวะ เออ เครียดเครียดลงตับแล้วกู เอ้ยเขาอย่างชั่ว
เด้งออกวะ
ไอ้สัส
ขัดอยู่ได้จัด
เนี่ยชีวิตกูมีคนอย่างมันเนี่ยชีวิตกูวุ่นวายชิบหาย แม่ง
เกี่ยวไกล
แม่งไอตัววุ่นวายของชีวิต ลูกนี้ก็อาจจะชุดลงไปแล้วก็ได้
โอ้ยเลื่อนเลื่อน เลื่อน
วิ่งไปไหน
เฮ้ย
ลักปี้
เหนื่อย
อะไรนะอะไรนะรักอะไรนะครับ
ลักปี้
รักพี่
รักอะไรนะครับ
รักพี่
ลักปี้ครับ
รักพี่
ลักปี้ครับแม่งชอบแอบปี้สัตว์เนี่ยห้องน้องห้องน้ำเชี่ยอะไรแม่งเอาหมดอ่ะไม่อยากจะเผาเพื่อนหรอกนะ คลิปนี้ห้ามไม่กรอบดูนะครับ แจ็ค เออกูว่าคลิปนี้อาจจะถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้
นั่นน่ะสิ
ไม่ถึงไม่ถึงลูกนี้คือลูกตัดสินแล้วครับ
ตัดสินทุกลูก
ไม่เหลือแล้วครับโอ้ย ความชัยชนะอยู่ที่ไหน
ก็แค่ห้าสิบที
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหิก
สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้าส บหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นี่คือการวิดพื้นแบบไม่ถูกวิธีนะครับ
สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม
ห้าไอ้เหี้ยยังถ่ายอยู่อีกเหรอพอแล้ว